ทำไมชีวิตฉัน มันต้องมาเจอ อะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
คุณ นี่คุณ คุณไหวไหมเนี่ย คุณดื่มมาเยอะขนาดนี้
โห ทำไมหล่อขนาดนี้อะ ปากนิดจมูกหน่อย หน้าจุ๊บจริงๆเลยอ่ะขอจุ๊บหน่อยนะ
เอ้ย คุณปล่อยผมคุณ
คุณขอจุ๊บหน่อยสิ
คุณปล่อย ได้ คุณเป็นคนเริ่มก่อนนะ
ทำไมชีวิตของฉันเนี่ยถึงได้ซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้เนี่ย
นี่เรือตามมาเรือเลยเหรอฮะน่าจะแหกหมดแล้วเนี่ย
คือฉันขอโทษจริงๆนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะคุณ เฮ้ยจู
อ้าว แก้ม
นี่มันแก้มเพื่อนสมัยมัธยมฉันนี่ ยีทำไมมันถึงได้จนขนาดนี้เนี่ย
แล้ว แกมาทำอะไรแถวนี้
คือว่าฉันมีปัญหาที่บ้านนิดหน่อยอะแก ฉันก็เลย ต้องออกจากบ้านมา
อ้าวเหรอ
เฮ้ย แก นี่แกทำงานที่บริษัทนี้เหรอ ฉันก็กำลังจะไปทำงานที่นี่เหมือนกัน
อ่าเออเออ
<laughs> เออจริงสิ แกอยากได้เสื้อผ้าไหม ฉันมีเสื้อใหม่เพียบเลยนะ เนี่ยแก ฉันให้เอาไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันมีเยอะเลย ฉันไปทำงานก่อนนะ
ได้สิ บ๊ายบาย เสื้อใหม่เลยนะเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย แก้ม ฉันปวดท้องมากเลยอ่ะ ขอให้เธอไปเอาพัสดุข้างล่างให้ฉันหน่อยสิ
อ๋อ ได้สิ
อ่ะ เหลือใครยังไม่มาบ้าง แก้ม มาสายอีกแล้วนะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้บอสมีเรื่องจะคุยด้วย
วันนี้ผมมีงานติดคุยกับลูกค้าด่วน คุณแก้ม คุณไปกับผมหน่อย
บอสคะ ฉันว่าให้ฉันไปดีกว่าไหมคะยายแก้มเนี่ยไม่มีความสามารถมากพอค่ะ
งั้นก็ไปด้วยกัน3 คนนี่แหละ
ค่ะ
นี่ คุณเล่นเป็นเหรอครับ
เป็นสิคะ ฉันเนี่ยเซียนเลยล่ะค่ะ อุ๊ย
โห จู ฉันว่าถ้าแกเล่นไม่เป็นเนี่ย ก็อย่าฝืนเลย
อะไรไม่ไหว แกเก่งนะหรอ แกเก่งแกก็ลองเล่นดูสิ
ได้สิ ป๊อกเก้าค่ะ
โห คุณนี่เล่นเก่งเหมือนกันนะครับ
พอดีว่าฉันเล่นไพ่เก่งมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ผมเนี่ย ประทับใจตัวคุณมากเลยนะครับ คุณหลงครับ ผมตกลงเซ็นสัญญากับคุณครับ เดี๋ยวเราเนี่ย ไปเซ็นกันที่โซฟานะครับ
นี่คุณแก้ม คุณทำได้ไงเนี่ย
พอดีว่าป้าของฉันเนี่ยสอนฉันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ผมว่าเราไปกันเถอะ
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับคุณหลง ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปเสี่ยงดวงก่อนนะครับ เชิญพวกคุณสองคนเนี่ยตามสบายเลยนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวกันนะคะ
เดี๋ยว
เออ
ผมยังมีอีกเรื่องที่ต้องคุยกับคุณ
เออเรื่องอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
นี่คุณอย่าตกใจไปเลยนะ ฉันเนี่ย จะรับผิดชอบคุณเอง เออคือว่าฉันเออ
รับผิดชอบผมด้วยนะ
คุณหลงนี่คุณทำบ้าอะไรคะเนี่ย <laughs> คุณทำอะไรเนี่ย